สำนักข่าวกรองกลาง หรือที่เรารู้จักกันในนามหน่วยงาน ซี ไอ เอ นั้น คือหน่วยงานราชการด้านข่าวกรองต่างชาติพลเรือนของรัฐบาลกลางสหรัฐ ที่มีหน้าที่รวบรวมข้อมูล ประมวลผล และวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติจากทั่วโลก และแน่นอนครับ ว่าข้อมูลต่างๆที่พวกเขาได้มานั้น จะต้องถูกปกปิดเป็นความลับ แต่ทว่าในปีคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเอกสารลับของ ซี ไอ เอ ประมาณ สิบสาม ล้านหน้ากระดาษ ที่เดิมทีจะสามารถเข้าถึงได้เฉพาะที่หอสมุดแห่งชาติในรัฐแมริแลนด์ ได้ถูกเผยแพร่สู่โลกออนไลน์ ด้วยการถูกอัปโหลดขึ้นบนเว็บไซต์ของ ซี ไอ เอ ทำให้ผู้คนทั่วโลกสามารถเข้าถึงเรื่องราวที่เคยเป็นความลับเหล่านั้นได้ ซึ่งสาเหตุที่สำนักงานข่าวกรองกลางต้องทำแบบนั้นก็เพราะว่า พวกเขาได้ถูกยื่นฟ้องเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารโดยองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่มีชื่อว่า มัสล็อก และแน่นอนครับ ว่าบทความของเอกสารลับที่ถูกบันทึกไว้ตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหล่านี้ ล้วนเต็มไปด้วยคดีที่แปลกประหลาดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรายงานของการพบเห็น ยู เอฟ โอ จากสถานที่ต่างๆมากมาย หรือจะเป็นรายงานการมาเยือนของมนุษย์ต่างดาว อย่างเช่นรายงานในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสองที่มีการพบเห็นวัตถุบินได้ลึกลับในบริเวณทางตะวันออกของเยอรมนี กำลังลอยไปมาอยู่บนอากาศเป็นแนวโค้ง และเปลี่ยนตำแหน่งไปมาหลายต่อหลายครั้ง โดยในบันทึกการสืบสวนมีข้อความระบุว่า วัตถุสิ่งนั้นมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบห้า เมตร และมันบินวนอยู่บนท้องฟ้าประมาณ สิบถึงสิบสอง นาที และนอกจากนั้นในปีเดียวกัน มีรายงานอีกอันหนึ่งที่ระบุว่า มีการพบเห็นวัตถุลึกลับความเร็วสูงกำลังบินอยู่บริเวณน่านฟ้าของประเทศสเปนและภูมิภาคของแอฟริกาเหนือ ซึ่งพยานที่เห็นเหตุการณ์ในโมร็อกโกได้ให้การว่า วัตถุดังกล่าวทิ้งควันเป็นแนวยาวอย่างเห็นได้ชัด ก่อนที่มันจะบินเป็นรูปโค้งและหายวับไปในท้องฟ้า และอีกหนึ่งรายงานที่น่าสนใจเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ จากเอกสารลับนั้น ได้เกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ในบริเวณชายแดนโซเวียตและอิหร่าน เนื่องจากมีพยานหลายคนได้พบเห็นลูกไฟสีขาวที่มีขนาดใหญ่กว่าพระจันทร์เต็มดวงถึงสามเท่า กำลังส่องแสงสว่างจ้าและลอยอยู่เหนือท้องฟ้านานกว่า ห้า นาที ก่อนที่มันจะหายไปต่อหน้าพยานผู้พบเห็นเหตุการณ์หลายคน แต่อย่างไรก็ตามครับ แฟ้มลับคดีต่างดาวต่างๆที่ถูกนำมาเผยแพร่นี้ ไม่ใช่หลักฐานที่ยืนยันว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นมีอยู่จริง แต่มันเป็นเพียงการบันทึกรายงานของการพบเห็นยานต่างดาวเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่ ซี ไอ เอ ได้ออกมาเผยแพร่ข้อมูลลับดังกล่าวนั้น ก็ได้ทำให้รัฐบาลหลายๆประเทศ เริ่มที่จะเปิดเผยเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวต่อประชาชนมากขึ้น อย่างเช่นทางกระทรวงกลาโหมของสเปน ที่ได้เปิดเผยรายงานจำนวน แปดสิบ ชิ้น ที่มีเอกสารจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อย หน้า และมันเกี่ยวข้องกับการพบเห็น ยู เอฟ โอ เหนือน่านฟ้าของสเปน ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ไปจนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ให้ประชาชนได้รับรู้ ซึ่งนั่นก็ถือเป็นความคืบหน้าที่ดีสำหรับผู้คนต่างๆ ที่เชื่อว่ารัฐบาลหลายแห่งของโลกได้กุมความลับของมนุษย์ต่างดาวเอาไว้ และสักวันหนึ่ง ประชาชนทั่วไปจะสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้ทั้งหมด จนได้รู้กันไปเลยสักทีว่า มีสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาอาศัยอยู่ที่ไหนสักแห่งในจักรวาลแห่งนี้หรือไม่